ข่าวดีพรุ่งนี้มีเงินเข้า บัตรคนจนเตรียมรับเงิน รับคนละ 745 บาท ถึง 845 บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะมีเงินเข้าบัตรนะคะ ซึ่งก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 745 บาทถึง 845 บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะจะสามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็เป็นหนึ่งในมาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ ที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยทั่วประเทศนะคะ โดยในแต่ละเดือนนะคะ ก็จะโอนวงเงินเข้าบัตรคนจน เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนก็จะมีเงินเข้าทั้งหมด 3 รายการด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 นะคะ นั่นก็คือวงเงินชำระค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 200 บาทถึง 300 บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ ซึ่งก็จะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ หรือว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ นั่นก็คือค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนะคะ ซึ่งค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับทุกคนนะคะ จะได้รับอยู่ที่จำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ก็จะต้องนำไปรูดบัตรหักค่าใช้จ่ายได้ทั้งรถเมล์รถไฟ รถไฟฟ้า แล้วก็รถบขสนะคะ โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 3 นะคะ นั่นก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะคะ ซึ่งสิทธิ์ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ 45 บาทต่อ 3 เดือนนะคะ ซึ่งก็จะต้องนำไปใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ นี่นะคะก็คือ 3 รายการนะคะที่จะเข้าให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งทั้ง 3 รายการนี้นะคะ รวมแล้วนะคะก็จะได้รับจำนวนเงินอยู่ที่ดังนี้นะคะ คนที่ได้รับเงินในการรูดซื้อสินค้าจำนวน 200 บาทนะคะ รวมทั้ง 3 รายการนี้นะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 745 บาทนะคะ ส่วนคนที่ได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าจำนวน 300 บาทนะคะ ก็จะได้รับรวมทั้ง 3 รายการนี้นะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 845 บาทนะคะ ซึ่งทั้ง 3 รายการนี้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ